ครับผม ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ตอนนี้กำลังช่วยชีวิต เอ่อ อะไรวะ ลูกเจี๊ยบ ขึ้นขึ้นเงินเงินเงินดู
สังเกตได้ว่ามีลูกเจี๊ยบอยู่ข้างบนนะครับ
ไอ้บอยนี่ยัง
อันนี้คือฮีโร่ของเรานะ
เอาเร็วเร็ว
โอ้ เอ้
ตะกี้มันเหมือนมันไม่ได้ตั้งใจลงมานะ
ไอตัวนั้นเกือบ
เกือบเกือบ อ๋อ
ดีโดนหมอกเลยอ่ะ มันอยู่ไหน เกิดเรื่องมาพ่อเราเนี่ย
ต้องลง
ข้อดีของการมีหมวก โลกโลกเหมือนเดิมแม่โลกแม่
โอ้นั่นแหละล่ะ
บอย บอยเป็นมันเป็นต้นทางที่ดีมากเอาแล้วเนี่ย
เอาเตรียมเตรียม
กิ่งออกจากมือเลยอ่ะ
กูจะห่างแล้วเด้ออีกไม่เอาดิ
เดี๋ยวจะพุ่งออกปากแล้วเนี่ย
แม่มึงอ่ะ
แม่มันถ้าแม่มันเอาแม่มันซับ
มันเมาหัวมัน
อยู่ไหนนะ
เก็บแล้วนี่นี่
เสียงเกิงพอดี
บอยเอ็ก